ส่วนสัปดาห์นี้เป็นพุธแรกของปีนี้คุณหมอมีอะไรมามาฝากผู้ฟังคะ
คือเป็นเรื่องที่คราวที่แล้วมีคนถามมา
อืม
มีคนถามถามมาเรื่องจำได้ไหมมีมีคุณผู้ชายท่านหนึ่งถามมาแล้วเราก็ไม่มีโอกาสตอบคำถามก็เลยเพราะเนื่องจากมีคนโทรศัพท์เข้ามาประจำเลย ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งโพรงหลังจมูก คุณเล็กจำได้ไหมแล้วหมอก็บอกว่าหมอไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะเราไม่ค่อยได้เจอในเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็จะบอกหมอบอกว่าหมอจะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้มากับท่านผู้รู้แล้วจะมาพูดคุยให้
อืม
เสร็จแล้วก็รู้มานานแล้ว แล้วก็ปรากฏไม่มีโอกาสได้พูดคุยเลย เพราะว่าจะมีแต่คนโทรศัพท์มาถามเรื่องอื่นกัน
อืม
วันนี้ถ้าไม่มีใครโทรเข้ามาก็จะพูดให้ฟัง
ค่ะ
ไม่ทราบว่าท่านที่โทรเข้ามาถามวันนั้นคุณอะไรเนี่ยได้ฟังอยู่หรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะคะ
ก็คาดว่าคงจะติดตามอยู่
ค่ะ ก็ถ้าไม่ได้ฟังก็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 ไม่เป็นไรค่ะ โทรมาถามใหม่ได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าหากว่าไม่ได้ฟังก็เป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆด้วย
ค่ะและเป็นท่านอื่นๆ เพราะว่ามะเร็งโพรงหลังจมูกนี่ก็ถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นไม่บ่อยมากเหมือนกับมะเร็งอื่นๆนะมะเร็งที่เกิดบ่อยในในในคนไทยมันก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็จะเป็นพวกมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งตับอะไรมะเร็งปอดอะไรแบบนี้ที่เจอบ่อยอย่างเงี้ยแล้วมะเร็งโพรงหลังโพรงจมูกนี่มันจะไม่ค่อยเจอบ่อยแต่ก็เจอได้อะค่ะพบว่าประมาณประมาณ
ค่ะ
หนึ่งแสน คนทั่วโลกต่อไปเอ่อเอ่อเอ่อหนึ่งประมาณเจอหนึ่งคนต่อแสนประชากรประชากรแส้นคนมันประชากรทั่วโลกเนี่ยนะเหมือนทั้งแสนคนแต่ในประเทศไทยจะมากกว่า
โอ อืม
เพราะว่าในประเทศไทยนี่จะมีคนเป็นเชื้อสายจีนและส่วนใหญ่เขาบอกคนที่เชื้อสายจีนเนี่ยจะเป็นเยอะกว่าชาติอื่นๆเลยเขาก็บอกว่าในในประเทศคือในในในประเทศอื่นเนี่ยประมาณประชากรแสนคนจะเป็นนักหนึ่งคน แต่ในเมืองไทยเนี่ยนะคะ ในในเมืองไทยเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย หนึ่งจุดหก ต่อแสนคนถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย สี่จุดห้า ต่อแสนคน ก็จำว่ามากกว่าชาติอื่นๆใช่ไหมคะเอาสรุปและโดยเฉลี่ยก็คือประมาณ
อืม อืม
สามสี่ คนน่ะตอนหนึ่งแสนคนก็ไม่ใช่ว่าบ่อยก็ไม่ใช่ว่าเจอบ่อยแต่ว่าที่โรงพยาบาลศิริราชนี่เราพบมีเคสใหม่ๆหมายว่าเราเราวินิจฉัยได้ใหม่ๆปีหนึ่งประมาณเกือบร้อยคน
อืม อืม
ที่ศิริราชเนี่ยเราเจอเราเจอประมาณปีละร้อยคนนะคะที่เจอทีนี้ทีนี้สาเหตุเนี่ยเขาก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยมันก็อาจจะเกิดทางพันธุกรรมเพราะว่าเราพบว่าพวกคนจีนตอนใต้ตอนใต้ของประเทศจีนเนี่ยเราเจอคนเป็นเป็นมะเร็งโรคนี้เยอะมากเลยสาเหตุเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะคนจีนกวางตุ้งที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยมีโอกาสเป็นสูง
อืม
นะคะเขาบอกสาเหตุอันหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนชอบจิบชาร้อนๆชอบกินซุปร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาบอกคนกินของร้อนๆเนี่ยมักจะทำให้เกิดมะเร็งอันนี้ได้เยอะ
อืม
นะคะแล้วต่อมาก็มันอาจจะเกิดสาเหตุอันนึงก็เกิดจากไวรัสตัวหนึ่งชื่อว่า อี บี ไวรัสหรือ Epstein-Barr ไวรัสเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าเขาก็ไปพบว่าคนที่เอ่อเอ่อคนเป็นที่คนที่เป็นโรคเอ่อ มะเร็งของโพรงหลังจมูกเนี่ยนะคะมันก็จะมีเขาก็เจาะเลือดดูพบว่ามีภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัสตัวนี้สูงกว่าคนปกติธรรมดาก็แสดงว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาเคยได้รับเชื้อตัวนี้มาอยู่แล้วก็เลยเนี่ยเคยเลยสงสัยว่ามันมีอะไรกันหรือว่าคนที่เป็นโรคมะเร็งโรคนี้จะต้องมีภูมิต้านทานต่อไวรัสตัวนี้สูงมากแสดงว่าน่าจะไวรัสตัวนี้น่าจะเป็นตัวก่อเหตุหรือเปล่าเขายังกับ
อืม
question mark อยู่แต่เขาคิดว่าน่าจะมีความสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะอีกอย่างนึงก็คืออาหารการกินนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าอาหารการกินนอกจากว่าคนจีนเนี่ยจะชอบกินของร้อนและยังชอบกินปลาเค็มเขาบอกว่าปลาเค็มเนี่ยจะมีสารบางตัวที่ก่อมะเร็งได้
อืม
นั่นเราจะกินปลาเค็มก็ต้องระวังอีกอย่างก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆนะเช่นอาจจะเป็นบุหรี่สิ่งควันไฟสารเคมีหรือฝุ่นละอองอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสาเหตุอันหนึ่งของมะเร็งหลังโพรงจมูกคุณเล็กนึกถึงจมูกของเรา
อืม
มันจะมีท่อที่ต่อไปที่หลังคลองเรา นึกออกไหมคะ
ค่ะ
นะคะบางทีเรา สูดสูดขี้มูกขี้มูกมันก็ไหลลงมาที่คอเพราะนั้นมันจะมีท่อต่อไปถึงคอเพราะนั้นไอ้ส่วนที่มันเป็นข้อต่อ
อืม
ข้อต่อระหว่างจมูกกับคอเนี่ยอันนั้นเขาเรียกว่าโพรงหลังจมูก
อืม
นะมันก็ถ้าหากมันกินก้อนมะเร็งซึ่งอาการเราจะคุยถึงเรื่องอาการของมะเร็งหลังโพรงจมูกเนี่ยนะคะอาการนี่ส่วนใหญ่แล้วที่คนไข้จะมาหาหมอเนี่ยส่วนใหญ่จะมา คือเป็นน้อยๆนี่มักจะไม่ค่อยมาหรอกเพราะมันอยู่ข้างในอ่ะคุณเล็ก นะคะ
อืม
ส่วนใหญ่อันดับหนึ่งเลยที่มาหาหมอก็คือมาได้เรื่องก้อนที่คอ ก้อนที่คอ ซึ่งเกิดจากต่อมน้ำเหลือง
คอด้านข้าง
อ่าด้านข้างคอนะใต้หูอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ด้านข้างคอเพราะว่า
อ่า
ส่วนใหญ่มาเกิดจากการที่มะเร็งมันลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองแหละ มันก็เลยทำให้ต่อมน้ำเหลืองมันโต
อืม
นะคะให้จะเป็นข้างเดียวหรือเป็นสองข้างก็ได้คือมันมันสามารถจะลามไปได้ทั้งสองข้างแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้างเดียวก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนอาการอย่างอื่นๆที่ออกมาถ้าออกมาที่เจอที่เจอน้อยหน่อยเพราะเนื่องจากว่ามันจะเป็นระยะที่ระยะต้นๆระยะต้นๆก็คนก็จะไม่ค่อยสนให้ความสนอกสนใจเท่าไหร่นอกจากเห็นก้อนโตเมื่อไหร่ปุ๊บว่าเอ๊ะฉันชักตกใจรีบวิ่งมาหาหมอละแต่ว่าอาการที่ตอนที่มะเร็งเริ่มต้นเนี่ยมักจะไม่ค่อยมาก็คืออาการว่าบางทีสั่งน้ำมูกออกมาบางทีมีเลือดปนนิดหน่อย
อืม
หรือเป็นหวัดเรื้อรังบางคนก็ไปหาหมอบอกเอ๊ะทำไมผมก็ไม่เคยเป็นโรคภูมิแพ้นะทำไมอยู่ๆผมเป็นหวัดอยู่เรื่อยรักษาทีแรกก็นึกว่าเป็นหวัดเอ๊ะรักษามาเป็นเดือนๆแล้วหลายเดือนแล้วก็ไม่หายสักทีเนี่ยบางทีก็สั่งขี้มูกออกมาบางทีก็มีเลือดปนออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางคนหมอก็นึกว่าเป็นไซนงไซนัสรักษาไซนัสตั้งเยอะแยะโดยที่ไม่เคยส่องกล้องเข้าไปดูในหลังโพรงจมูกเลยหมอก็บางทีก็ส่องแค่จมูกอย่างเดียวไม่ได้ส่องลึกเข้าไปถึงโพรงจมูกก็จะไม่เห็นเนื้องอกไม่เห็นอะไรก็จะมักจะนึกว่าเป็นไซนัสมั่งอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ก็เผลอไปรักษาไซนัสต้องนานนะคะหรือไม่ก็มีอาการแบบคัดจมูกอยู่เรื่อยๆแบบเอ๊ะหวัดก็ไม่ได้เป็นแต่ทำไมถึงคัดจมูกฟุดฟิตฟุดฟิตหายใจไม่ค่อยสะดวกอยู่เรื่อยๆเลยนะคะมีน้ำมูกไหลเรื้อรังอันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นอาการแบบเริ่มต้นเริ่มแรก
อืม
ถ้าส่วนใหญ่อาการที่จะพามาหาหมอก็คือมีก้อนคือเกิดจากต่อมน้ำเหลืองมันโตแล้วอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
อาการอีกอันหนึ่งที่อาจจะเป็นบ่งบอกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแหมคนที่มีอาการแบบนี้จะต้องเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกทุกรายนะคะแต่หมายว่ามันมีโอกาสร่วมด้วยเพราะเนื่องจากว่าจมูกของคนเราเนี่ยมันจะมีท่ออันนึงอ่ะท่ออันนึงซึ่งท่ออากาศอันนึงซึ่งมันต่อไปที่หู
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าหากมันเกิดมีการเนื้องอกของของโพรงหลังจมูกเกิดมันลามไปไอ้ที่ท่อท่อตรงนี้นะภาษาอังกฤษเขา eustachian tube เนี่ยซึ่งไปต่อไปที่จะที่หูเนี่ยมันก็จะมีอาการทางหูได้ก็คืออาจจะมีการได้ยินบกบกพร่องคืออาจจะมีเสียงดังวิ่งวิ่งวิ่งในหูมีอาการปวดหูมีของเหลวไหลออกมาจากหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคะอย่างเงี้ยก็ก็จะเป็นได้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพอพอคนไข้มีอะไรอย่างนี้ไปก็มักจะไปมาหาหมอหู
อืม
หมอหูก็จะตรวจโดยเฉพาะหู
ค่ะ
ก็โดยที่ไม่รู้ว่าเออบางทีมันอาจจะเกิดจากเนื้องอกอะไรของโพรงหลังจมูกแล้วมันลุกลามไปที่ท่อท่อที่เชื่อมระหว่างจมูกกับหูหรือเปล่า มาอาจารย์ว่ามันจะมีท่อต่อถึงกันสังเกตไหมคะเวลาเรามีมีหวัดแล้วเราจามจามแรงๆหรือว่าฮัดเชยแรงๆหรือว่าสั่งน้ำมูกแรงๆในหูจะอื้อ
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่ามันจะมีท่อต่อถึงกันความดันในในช่องจมูกความดันที่ต่อในท่ออันนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงไปก็เกิดอาการหูอื้อได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แต่บางคนที่สั่งน้ำมูกแรงๆแล้วก็บอกว่ามีเลือดปนออกมาเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเส้นเลือดฝอยในโพรงจมูกแตก
อืม ค่ะเป็นได้ค่ะเพราะนั้นถึงได้บอกว่าไม่จำเป็นนะแต่ให้ให้ให้ใส่ใจว่าถ้าแบบมีอาการหลายๆอย่างเช่นว่าน้ำหนักลงมีอาการน้ำหนักลงแล้วก็มีน้ำมูกเรื้อรังมานานเหลือเกินแล้วก็อาจจะมีน้ำมูกไหลหลังจมูกออกมาบ้างมีเลือดออกบ้างแล้วก็มีหูอื้อบ้างนะคะหรือบางคนมาได้มีก้อนที่คอหรืออะไรเงี้ยให้สนใจไว้บ้างนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นชนเชื้อสายจีนนะคะ
อืม อืม
นอกจากอาการทางหูแล้วยังเป็นอาการทางสมองด้วยนะคะสำหรับบางคนที่เพราะว่ามะเร็งของหลังโพรงจมูกเนี่ยมันไปสมองได้ง่ายมากเลยมันใกล้อะมันอยู่ฐานสมองอะค่ะ
อืม
มันนึกออกไหมสมองข้างบนแล้วมันตรงฐานอะฐานสมองเนี่ย
อืมอืมอืม
มันจะอยู่ติดกันเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันลุกลามผ่านกระดูกเข้าไปในสมองมันก็จะทำให้เกิดอาการทางสมองได้เช่นอาจจะมองเห็นภาพซ้อนปวดหัวอะไรประมาณอย่างเนี้ยแล้วก็ชาที่ใบชาอยู่ๆก็ใบหน้าก็ชาไปด้านข้างนึงหรืออะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งเกิดจากการที่
ค่ะ
หรือบางคนก็อาจจะไปที่ทำให้กลืนลำบากเพราะเนื่องจากว่ามะเร็งมันลุกลามไปที่เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงบริเวณใบหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยทำให้กลืนลำบาก กลืนลำบากปากเบี้ยวอะไรทานอาหารแล้วหกลกลก
อืม
หกสำลักอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยทานแล้วทานอาหารแล้วสำลักอะไรแบบนี้เพราะว่าเส้นประสาทมันถูกถูก ถูกถูกทำลายโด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 ย เซลล์มะเร็งที่ลุกลามไป
กลับมาที่หูนิดนึงคุณหมอ
ค่ะ
เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าอาจจะมีอาการหูอื้อ หรือว่ามีเสียงวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ในหู
อือฮึเสียงแปลกๆได้ยินผิดปกติไปอันเนี้ยอืม
เอ่อ อ่าซึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ประเด็นเดียวที่จะเป็นเรื่องของมะเร็งหลังโพรงจมูก
อือฮึ
อาจจะเป็นเรื่องของ
หูน้ำในช่องหูไม่เท่ากันเกิดการหูอักเสบหูชั้นในอักเสบแต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าไปหาหมอหูเนี่ยเขาจะเรียกว่าแผนก
เยื่อหูแก้วหู
อี เอ็น อี เอ็น ที อี เอ็น ที นี่มาจากคำว่า ear Ear nose throat แบบ ear ก็แปลว่าหู
อืม
nose คือจมูก
อืม
throat คือคอ เพราะฉะนั้นหมอที่จะรักษาเราเขาควรจะต้องเช็คระบบของเราทั้งสามระบบ
อืม
ไม่ใช่ว่าพอเราไปหาเรื่องหูก็ตรวจแต่หูอย่างเดียวนะหมอคนนั้นแสดงว่าไม่ไม่ละเอียด
อืม อืม
คือถ้าเป็นคุณหมอละเอียดเนี่ยคุณหมอ
อืม
อี เอ็น ที เนี่ยเขาจะต้องตรวจทั้งสามระบบ
อืม
เพราะมันจะเกี่ยวคือเกี่ยวเนื่องกันหมดอ่ะจมูกคอกับหูนี่มันมีท่อต่อถึงกันตลอด
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าพอมีปัญหาเรื่องหูอื้อเนี่ยก็เออเป็นหูก็อ้าหูอักเสบอ่ะเอายาแก้หวัดไปกินเอาอะไรไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่โดยที่ไม่ได้ส่องเข้าไปดูเนี่ยถ้าหากเราส่องส่องเข้าไปอย่างว่า เดี๋ยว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 จะมีบอกให้ว่าจะวินิจฉัยโรคนี้ได้ยังไงเนี่ยนะคะ
อืม อืมอืม
ต่อไปถ้าถ้าจะหยุดพักนะคะเราจะคุยต่อว่าจะวินิจฉัยได้ยังไงเราจะรู้ว่าคุณหมอจะต้องตรวจอะไรบ้างถึงจะเจอมีการตัดชิ้นน้องชิ้นเนื้ออะไรต่อมีอะไร
อืมอืม อืม คุณหมอเชื่อไหมส่วนตัวเคยเคยมีเหมือนกันก็คือลมออกหู
อืม ค่ะ
<laughs> ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร <laughs> ไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหใครแต่ว่าลมมันออกหูมันเหมือนมีเสียงลมฟู่ออกมา
<laughs> เอ๊ะ เออเออ มีมีวิ่งวิ่งออกมาใช่ไหมฮะอ่าโอเคมันก็เป็นไปได้ว่าเอ่อเกิดสมมติในช่วงที่เรามีมีหวัดมีหวัดอะไรเงี้ยเป็นไปได้ค่ะทำให้ความดันเอ่อเอ่อหรือเข้าไปอยู่ในที่อย่างเช่นบางคนเอ่อหมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
อืม อืม อืมอืม
เดี๋ยวว่างๆจะถ้าเจอหมอหูจะถามเขาให้ว่าไอ้ลมออกหูนี่มันสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างอย่าให้หมอพูดตอนนี้เลยเดี๋ยวพูดไปแล้วผิดนะ
<laughs> เออ
<laughs> เดี๋ยวจะรับข้อมูลไปผิดพลาดแต่ว่าหมอก็เคยเป็นนะแต่ก็คิดว่าเท่าที่รู้ก็คือไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่รุนแรงอันตรายอะไรมันเป็นได้เกิดจากความดันในหูมันแตกต่างกันอะไรประมาณนั้นนะคะ
เออ อืมอืม อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนปลาเค็มที่ติดอยู่เมื่อสักครู่นี้ว่าจะเจาะถามคุณหมอปลาเค็มไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งขึ้นมาอันนี้คิดเองนะคะเพราะว่าแหมปลาที่เอาไปดองเค็มมันจะมีปฏิกิริยาเคมีขนาดที่จะทำให้ก่อมะเร็งได้เลยนั่นหมายถึงอาหารดองๆทั้งหลายแหล่ก็น่าที่จะมีส่วนด้วยแต่ทีนี้ว่าปลาเค็มเนี่ย
อ่า อืมอืม เวลาจะทำต้องไปทอด
ก็มองไปถึง มองไปถึงว่ากระบวนการขั้นตอน
อืมเขาอาจจะใส่
แมลงวัน
เอออ่ะไม่รู้แหละแล้วแต่แต่อีกอย่างปลาเค็มนี่เวลาทานนี่ส่วนใหญ่มักจะไปทอด
เขาอาจ เขาอาจจะใช้ยาพ่นกันแมลงหรือเปล่า
อืม ใช่เป็นได้อืมแล้วต้องระวังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทานของอะไรหมอหนุ่ยเป็นคนชอบแนะนำให้คนทานอะไรที่มันสดๆใหม่ๆนะไม่ชอบอะไรที่มันหมักๆดองๆอะไรๆอย่างพวกแหนมเหนิมอะไรที่มันต้องแบบมีการหมักๆดองๆอะไรต่อมีอะไรขั้นมีกรรมวิธี
เออ อืม อืมอืม
complicate อะกรรมวิธีแบบยุ่งยากซับซ้อนอะไรเงี้ยอย่าไปกินเลยกินอะไรที่มันสดๆใหม่ๆธรรมดาธรรมดาดีกว่าบอกว่านั่นง่ายกว่า
แหมแต่ยำปลาเค็มนี่อร่อยมาก
ฮะ
<laughs> ยำปลาเค็มยำแหนมน่ะอร่อยมาก
อ่าไม่เป็นไรสิเรากินนานๆครั้งได้แต่ไม่ใช่ว่าเรากินประจำไงใช่ไหมคือบางคนเนี่ยโหแกเล่นกินทุกวันเลยอย่างคนจีนเนี่ยแบบสมัยก่อนนี่แกเขาจนไง
อืม อืม กินได้หลายวัน
ใช่ไหมเขาก็กินกินปลาเค็มเอ่อเอ่อเขากินหลายวันเลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะเขาเขาก็จะเก็บดองเค็มเอาไว้เอ่อบาง
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็กินมันก็ถูกดีราคาถูกดีไม่ต้องเปลืองตังอะไรแบบประมาณนั้นนะคะ
อ่า ค่ะค่ะ
ค่ะทีนี้ก็เมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องอาการไปแล้วว่าอะไรที่เป็นอาการเตือนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพอมีอาการนี้เราจะต้องแบบ
อืม
panic
อืม
panic ว่ามันจะต้องเป็นหวาดระแวงว่าเราจะต้องเป็นแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเพราะมันก็มีอาการหลายอย่างที่ที่ทำให้เกิดอาการอย่างนั้นได้เหมือนกันอาการของโรคหลายอย่างทีนี้เราจะวินิจฉัยเนี่ยคุณหมอจะต้องวินิจฉัยเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยมันต้องซักประวัติให้ละเอียดเนี่ยซักประวัติให้ละเอียดเลยนะคะเป็นคนเชื้อชาติอะไรมีพ่อแม่พี่น้องป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกร่วงหรือเปล่าเนี่ยนะคะแล้วก็เออเป็นคนที่ มีประวัติอะไรที่ผิดปกติบ้างเช่นน้ำมูกไหลมากไหมมีหูเอออะไรหรือว่ามีหน้าเจ้อชาหรืออะไรอาการเกี่ยวกับหูคอจมูกอะไรเนี่ยต้องซักประวัติว่ารักษาไซนัสมาเป็นประจำหรือเปล่ามีน้ำมีเลือดออกมาไม่มีอะไรออกมาจากนอกหูหรือเปล่าเลยทำนองนี้นะหรือมีก้อนอะไรที่คอหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่คือการซักประวัติจากนั้นก็ตรวจร่างกายโดยละเอียดก็คือตรวจบริเวณคอจมูกหูคอจมูกเนี่ยให้ละเอียดเลยนะคะส่วนบริเวณคอเนี่ยเขาอาจจะต้องใส่กล้องใช้กล้องใส่เข้าไปผ่านโพรงจมูกเข้าไปดูอาจจะต้องลึกนิดนึงหรือบางคนก็ผ่าน
ค่ะ
ผ่านทางคอทางปากอะค่ะทางปากเขาก็จะส่องเห็นไหมเขามีกระจกอะไรเนี่ยส่องเข้าไปมอง
อืม อืม
กระจกที่เป็นเหมือนเหมือนหมอฟันบางทีเขาทำมีกระจกเป็นแผ่นๆเขาอาจจะมองเขาลึกเข้าไปถึงตรงนั้นถ้าเขาสงสัยแล้วเขาคงจะต้องอาจจะต้องเอ่อฉีดฉีดยาชาให้แล้วเขาก็พ่นยาชาไม่ใช่ฉีดพ่นยาชาแล้วก็ส่องกล้องเข้าไปดูว่ามันมีก้อนเนื้องงเนื้องอกอะไรอยู่หรือเปล่าเงี้ยหรือว่าบางคนเขาก็อาจจะต้องเจาะเลือดดู
ค่ะ
ภูมิต้านทานต่อ อี บี ไวรัสที่บอกนะคะบอกว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นมะเร็งของหลังโพรงจมูกมักจะมีภูมิต้านทานต่อเชื้อ อี บี ไวรัสสูง
อืม
เขาอาจจะต้องเจาะเลือดดูภูมิต้านทานกับ อี บี ไวรัสอาจจะทำ ซี ที สแกน เอ็ม อาร์ ไอ bone scan ดูอะไรต่างๆนานาแล้วก็ตรวจคลำดูดีถ้าหากมีก้อนเกินอะไรตรงไหนแล้วสมมุติว่าเวลาส่องกล้องเข้าไปดูหลังโพรงจมูกแล้วไปเห็นก้อนเนื้องอกอะไรแปลกๆเนี่ยเขาก็จะต้องไอ้กล้องอันนี้เขาก็สามารถที่จะตัดชิ้นเนื้อออกมา
อืม
เอาเอามาส่งไปทางพยาธิได้เพื่อเพื่อตรวจดูว่าเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้มะเร็งเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายวันนั้นที่ที่คุณอะไรที่โทรศัพท์เข้ามาถามน่ะเขาบอกว่าอยากจะทราบรายละเอียดว่าเออมันมีมะเร็งนี่ที่เป็นไอเนี่ยมันอันตรายไหมมันมีโอกาสหายไหมมีโอกาสตายไหมหรือว่าเป็นยังไงไงก็ต้องบอกว่ามะเร็งที่เป็นโรคอันนี้อันนี้เนี่ยคนที่เป็นก็อาจจะโชคร้ายนิดนึงตรงที่ว่าส่วนใหญ่ที่มาหาหมอแล้วมักจะเป็นในระยะหลังๆถ้าไอ้ช่วงระยะแรกๆมักจะไม่ค่อยเจอถ้าเพราะส่วนคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสนใจนะมีน้ำมูกนิดหน่อยก็นึกว่าเป็นหวัดหูอื้อนิดหน่อยก็นึกว่าเป็นเป็นหวัดน้ำเข้าหูอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้สนใจหรือว่าสำลักบ่อยๆก็นึกว่าตัวเองอ่ะกินอาหารแล้วชอบพุยอะไรอย่างเงี้ยทำให้สำลักบ่อยๆก็ไม่ได้สนใจกับอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นขอขอให้
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ก็จะเจอโรคในระยะ ปลายๆอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ถ้าหากว่าเป็นระยะนี่เขาจะแบ่งออกเป็นระยะที่หนึ่งเขาบอกว่าระยะคนที่เป็นระยะต้นๆคือระยะที่หนึ่งระยะที่สองเนี่ยมีโอกาสหายขาดได้
ค่ะ
แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ระยะหนึ่งหรือสองถ้าระยะที่สามถึงระยะที่สี่เนี่ยก็โอกาสก็รอดก็น้อยลงหมายถึงว่ามีอายุเกินห้าปีเนี่ยได้ประมาณ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง
แทบไม่น่าเชื่อว่ามันมีผลถึงชีวิต
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ทีนี้ระยะต่างๆเนี่ยนะคะคือถ้าหากเขาจะมีตั้งแต่ระยะศูนย์
อืม
ระยะสูงก็คือจะเป็นมะเร็งมะเร็งตรงบริเวณผิว
ค่ะ
ผิวผิวๆยังไม่ลุกลามเข้าไปที่เนื้อยังไม่ลุกลามเข้าไปที่ที่เนื้อเป็นที่ผิวๆอย่างเดียวเขาเรียกระยะศูนย์นะคะพอระยะที่หนึ่งเนี่ยก็หมายความว่ามันมันมันลามเข้าไปในเนื้อแล้วแต่มันก็ยังอยู่ในโพรงจมูกมันยังไม่ไปไหน นะคะทีนี้ระยะที่สองเนี่ยก็คือมันกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองข้างเดียว
อืม
ไม่เกินหกเซนขนาดไม่เกินเม็ดหกเซนก็ประมาณมะนาวลูกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะและระยะที่สามก็หมายว่าไปเป็น
ค่ะ
ต่อมน้ำเหลืองสองข้างละแล้วก็ ไม่เกินหกเซนนะคะส่วนระยะที่สี่นี่หมายความว่าต่อมน้ำเหลืองโตเกินหกเซนหรือไม่ก็กระจายไปที่ส่วนอื่นๆของ
ค่ะ
ของร่างกายละ นะเช่นอาจจะไปที่กระดูกไปที่สมองหรือไปที่ตาหรือว่าไปที่ไหนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือระยะที่สี่นั้นนะการรักษาก็ถ้าระยะที่หนึ่งที่สองเนี่ยแบบคือคือคืออาจจะอาจจะ
อืม
ไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วไม่เกินหกเซนและข้างเดียวแล้วยังไม่ได้ไปลามไปที่อวัยวะอื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็มีโอกาสที่จะหายขาดได้ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นถ้าเริ่มรู้สึกคลำก้อนอะไรได้ที่คอผิดปกติให้รีบไปหาหมอเลยนะคะอย่ามัวแต่คิดว่าโอเคฉันอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฉันมีก้อนอะไรขึ้นมานี่ฉันอ้วนขึ้น
อืม เจอก้อนไขมัน
ใช่เจอก้อนไขมันอะไรประมาณนี้
อืม
ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วนี่การรักษาเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการรักษาเขาก็จะแบ่งออกเป็น เคมีบำบัดกับรังสีรักษา
ค่ะ
ส่วนใหญ่ศัลยกรรมเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำเพราะว่าเนื่องจากหลังโพรงจมูกนี่มันติดกับอวัยวะสำคัญเยอะเลยแล้วก็มีเส้นเลือดสำคัญสำคัญมาเยอะถ้าหากว่าเกิดไปผ่าตัดแล้วผิดพลาดขึ้นไปตัดถูกเส้นเลือดหรือไปตัดอวัยวะต่างอื่นที่สำคัญคนไข้อาจจะเสียชีวิตได้
อืม อืม
เพราะนั้นส่วนใหญ่แล้วเขามักจะไม่ไม่ไม่ผ่าตัดไม่ใช้วิธีผ่าตัดเขาจะใช้อยู่สองอย่างเท่านั้นนะคะคือคือใช้ใช้รังสีรักษากับเคมีบำบัดนี่ถ้าเป็นระยะที่หนึ่งระยะที่สองเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้รังสีรักษาอย่างเดียว
ค่ะ
โดยจะใช้ฉายแสงเนี่ยประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า ครั้ง นะคะหรือบางทีเขาก็อาจจะมีสองอย่างคืออาจจะเป็นฉายภายนอกฉายภายนอกก็จะมีปัญหาเรื่องไหม้เมื่อยอะไรต่อมีอะไรเรื่องที่ฉายภายในโดยการฝังแร่ฝังแร่เข้าไปในโพรงจมูกอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ
หรือไม่ก็เคมีบำบัดนี่เขาจะมักจะใช้ในกรณีที่มันลุกลามไปที่ส่วนอื่นแล้ว
อืม
เพราะมันก็จะไม่งั้นการฉายแสงนี่มันก็โหไม่รู้จะฉายไปถึงไปถึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าหากมันโรคโรคมันลุกลามไปแล้วเนี่ยการการการให้เคมีบำบัดเนี่ยร่วมด้วยกับการฉายแสงเนี่ยจะได้ผลดีกว่าการฉายแสงอย่างเดียว
เวลาที่มันไปที่เวลาที่มันไปที่ต่อมน้ำเหลืองแล้วเนี่ยเคมีบำบัดยังสามารถรักษาได้เหรอ
หรือเคมีบำบัดอย่างเดียว อืม ใช้ได้ค่ะมันก็ไปทั่วหมดไงเวลาเคมีจะไม่ได้ใช้แสงใช้แสงนี่หมายถึงว่าบริเวณที่แสงไปถึงบริเวณนั้นมะเร็งจะตาย
อืม
แต่ถ้าบริเวณที่แสงไปไม่ถึงมะเร็งก็ไม่ตายแต่ถ้าการเคมีบำบัดนี่หมายถึงว่าเราฉีดเข้าไปในเส้นเลือด
ค่ะ ค่ะ
เส้นเลือดนี่มันก็จะไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายเพราะนั้นเซลล์มะเร็งที่ลุกลามไปทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นต่อมน้ำเหลืองหรือเป็นอวัยวะต่างๆอะไรก็ตามเนี่ย ยายานี่ยาที่ฆ่ามะเร็งมาไปถึงหมด
แสดงว่าคนที่ป่วยในระยะที่สามสี่ที่ว่านี้เนี่ยโอกาสที่จะรอดก็มี
มีมีค่ะเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการคือเคมีบำบัดเดี๋ยวนี้ดีแต่ว่าคนไข้อาจจะแบบว่า
อืม
คือมันจะมีผลข้างเคียงของการให้ฉายแสงกับเคมีบำบัดเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างสูงซึ่งคนไข้บางคนอาจจะแบบทนไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ยนะคะที่พบบ่อยๆนี่ก็คือเอ่อผลข้างเคียงของการรักษาที่หลังจากให้รังสีรักษาไปแล้วเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะมีแผลปากแห้ง
อืม
ปากเป็นแผล
อืม
กินน้ำลายน้ำลายแห้งไปหมดเลยกินอาหารไม่ค่อยลงร่างกายผ่ายผอมลงไปนะการรับรสก็ผิดปกติคือกินอะไรไม่รู้รสรู้ชาติเลยอย่างเงี้ยหรือไม่ก็บริเวณที่คอก็จะเป็นพังผืดนะเพราะเนื่องจากเป็นเจอเจอรังสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วการได้ยินบางทีก็ผิดปกติไปด้วยบางทีก็ได้ยินอะไรผิดปกติไปอะไรต่อมีอะไรนะคะ
อืม อืม อืม
มันก็จะเกิดผลข้างเคียงแล้วบางทีคนไข้ก็จะทนไม่ไหวอะไรประมาณนี้ไม่ได้กินอะไรก็ผ่ายผอมลงไปด้วยนะคะ
อืม ก็เรียนให้กับผู้ฟังได้ทราบว่าจริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายแต่ว่าถามว่ารักษาได้ไหมก็รักษาได้
ค่ะ
มีวิธีการในการป้องกันตัวเองไหมก็มีนะคะก็อย่างที่คุณหมอได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าพยายามทานอาหารที่สดๆเถอะ อะไรที่มันเป็นของดองของหมักของอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของเคมีเข้ามาในร่างกายก็นานๆครั้งก็ได้
ใช่ใช่ อืม ค่ะ พอมีเวลาไหมคะ
นะคะ
เมื่อกี้เห็น
ได้ประมาณห้านาที
ค่ะพอดีคุณเอ่อคุณเล็กพูดกันถึงเรื่องของหมักของดองเมื่อกี้นี่หมอก็จะบอกว่าการทานอาหารอะไรบ้างที่จะช่วยป้องกันมะเร็ง
อืม อืมค่ะ
นะคะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับท่านผู้ฟังทุกท่านนะนะคะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือต้องรับประทานอาหารพวกผักตระกูลกะหล่ำให้เยอะๆเช่นกะหล่ำปีกะหล่ำดอกผักคะน้าหัวผักกาดบรอกโคลี่อะไรพวกเนี้ยก็เป็นตระกูลกะหล่ำดอกหมดเลยใช่ไหมฮะกะหล่ำปีกะหล่ำดอกคะน้านี่ก็เป็นตระกูลเดียวกันนะคะแล้วก็หัวผักกาด
อืม
หัวไชเท้าอะค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็บรอกโคลี่พวกนี้จะเป็นจะ
ค่ะ
มันจะมีสารซึ่งเป็นอนุมูลอิสระมันจะช่วยป้องกันมะเร็งได้นะคะข้อที่สองก็คือรับประทานอาหารที่มีกากเยอะๆนะคะเช่นเป็นพวกข้าวเป็นผักผลไม้เม็ดธัญพืชต่างๆอะไรแบบนี้นะคะข้อที่สามก็คือรับประทานอาหารที่มีเบต้าแคโรทีนก็จะเช่นเช่นพวกผักที่มีสีเขียวสีเหลืองเช่นแครอทฟักทองอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็อันที่สี่ก็คือ
ค่ะ อืม
เอ่อ อืมอันที่สี่ก็คือรับประทานอาหารที่มีวิตามินสูงๆ เช่นทานของที่มีรสเปรี้ยวอะค่ะจะเป็น passion fruit หรือฝรั่งก็ได้นะคะผิว
มะนาวอะไรอย่างเงี้ย
ฝรั่งฝรั่งมะนาวคงไม่ไหวมั้งเออกินฝรั่งละกันฝรั่งเนี่ยตรงผิวมันนะบางคนเนี่ยแบบซื้อมาแล้วก็ถ้าผิวไม่สวยก็ตัดผิวทิ้งเนี่ยเสียดายมากเลยเพราะว่าเออมันเออวิตามินซีมันอยู่ตรงผิวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
อืม เดี๋ยวคุณหมอบอกทานอะไรเปรี้ยวๆเขาไปทานน้ำส้มสายชู
นะคะ เปรี้ยวๆนี่มันเพิ่มวิตามินซีเนี่ยมันจะช่วยป้องกันเรื่องมะเร็งหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารได้ดีนะคะ
ค่ะ
ส่วนพวกอาหารที่มีกากใยมันก็จะช่วยป้องกันนะพวกลำไส้ใหญ่มะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ลำไส้เล็กกระเพาะอาหารหรืออะไรๆแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็พวกอาหารพวกกระหล่ำปีกระหล่ำดอกก็ป้องกันลำไส้ใหญ่ลำไส้เหมือนกันนะคะทีนี้ต่อไปเมื่อกี้ข้อที่สี่ก็คือกินวิตามินซีสูงๆใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ส่วนข้อที่ห้าก็ ลดอาหารไขมันนะคะเพราะเพราะถ้ากินอาหารไขมันมากๆก็โอกาสที่จะเกิดพวกมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมีสูงมากเพราะว่าอาหารไขมันส่วนหนึ่งเนี่ยไขมันที่ส่วนเกินจะไปสร้างเป็นฮอร์โมน
อืม
แล้วฮอร์โมนพวกนี้มันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดเป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งมดลูกได้
อืม
นะคะแล้วต่อมาก็คืองดทานอาหารที่มันมีราขึ้น
ค่ะ
อย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วขนมปังขึ้นราอาหารขึ้นราเพราะมันจะมีอัลฟาท็อกซินทำให้เกิดมะเร็งตับได้ง่ายมากเลยถ้าเจอเกิดเจออาหารที่เป็นราอย่าไปล้างนะคะเพราะล้างแล้วบางทีบางคนก็บางคนเอาไปล้างว่าเออไม่เป็นไรลาลาตายแล้วหรือไปต้มหรือบางคนมีราไม่เป็นไรต้มเดี๋ยวลาก็ตายลาตายค่ะแต่พิษของลายังอยู่พิษมันยังอยู่พิษ
อืม เหมือนที่คุณหมอเคยเล่าว่าอย่างเช่นมะละกอเนี่ยเห็นว่าตรงหัวมันเน่าตัดทิ้งตรงท้ายยังทานได้จริงๆแล้วไม่ได้
อ่า อืมอืม ค่ะ มันบางทีมันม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 ีลามเข้าไปแล้วหมายถึงว่าไอ้ตัวพิษมันอะพิษมันลามไปแล้วตัวราเนี่ยจะตายแต่ว่าเราตัดทิ้งไปรามันก็ตายหรือไม่ไอ้ของอะไรอย่างผักเนี่ยขึ้นราแล้วเราไปต้มเนี่ยต้มเนี่ยราตายนะคะแต่ว่าเชื้อราตายแต่ว่าพิษของมันที่รามันเรียกว่าอัลฟาท็อกซินเนี่ยยังอยู่
มันลามเข้าไปในเนื้อของมันแล้วอืม อืม อืม อืม
นะคะมันต้องระวังนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ต่อมาก็คือลดอาหารไอ้พวกประเภทที่เอ่อเอ่อดองเค็มอะค่ะ
อืม
พวกดองเค็มอาหารปิ้งย่างลมควันอะไรเงี้ยนะนะกินบาร์บีคิวอะไรเงี้ยก็บอกก็คือปิ้งพอปิ้งแต่พอสุกนะคะไม่ใช่ปิ้งจนหูเกรียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเพราะฉะนั้นจะทำให้เกิดมะเร็งหลอดอาหารกระเพาะอาหารกับลำไส้ใหญ่นี่ค่อนข้างสูงเลย
อืม
นะคะต่อมาก็งดรับประทานอาหารพวกสุกๆดิบๆนะเช่นพวกก้อยปลาปลาจ๋อมอะไรเงี้ยแล้วเพราะว่าพวกถ้าหากเกิดมันมีพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยมันจะก่อให้เกิดมะเร็งในท่อน้ำดีเนี่ยหูจะเจ็บปวดทรมานมากคือ
อืม สเต็กแบบมีเดียม
เออแล้วแล้วตายเร็วด้วยพวกนี้ตายเร็วด้วยรักษายากมากเลยนะเออสเต็ก medium สเต็ก raw อะไรเงี้ยแบบ
อืม
ต้องระวังมากๆเลยแล้วแล้วพวกอาหารอย่างยังแหนมเหนิมอะไรเงี้ยเวลาจะกินเนี่ยต้องระวังคือหมอเนี่ยบางทีนานๆทีเราก็กินแหนมทีนะฮะแต่ก็ต้องไปเอาแหนมไปแบบไปทอดไข่อะไรต้องเอาแหนมมามาผัดซะก่อนให้สุกก่อนแล้วค่อยใส่ไข่เพราะบางทีนี่ใส่ไข่ลงไปไข่สุกแต่ว่าแหนมไม่สุก
อืม
<laughs> อะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็มีอาหารที่คนไทยชอบทานเหมือนกันพวกตับ
นะคะ อืม
ตับก็ต้องบอกว่าต้องอย่าให้มันสุกมากก็ต้องมีเลือดชุ่มๆด้วย
อืม เออนั่นแหละไม่อันนั่นแหละมันจะอาจจะมีไข่พยาธิหรือมีอะไรบางตัวซึ่งทำให้เกิดมะเร็งได้
นะคะ เออ หอยแครงอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ต้องต้อง
ก็ต้องบอกว่าต้องเลือด
อืมคือกินนะให้กินให้มันอร่อยน้อยหน่อยปลอดภัยกว่าเนาะอีกอันนึงก็คืองดกินพวกแอลกอฮอล์เพราะพวกแอลกอฮอล์นี่ก็เป็นตัวการมะเร็งตับมะเร็งกล่องเสียงกับมะเร็งหลอดอาหารเลย
อืม ค่ะ
นะคะเพราะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าก็เนี่ยไอ้ที่อาหารทั้งหลายแหล่ที่เมื่อกี้คุยกันเนี่ยก็อ่ะอันนี้ก็เป็นของขวัญสำหรับปีใหม่สำหรับคนฟังทางบ้านนะคะคือต่อไปนี้เรามางดทานอันนี้กันเถอะนะ
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ทานไอ้พวกผักตระกูลกระหล่ำให้มากๆทานผักผลไม้สีส้มสีเหลืองให้เยอะๆทานอาหารที่มีกากใยธัญพืชเยอะๆไม่กินของหมักของดองไม่กินของที่เป็นเชื้อราลดอาหารไขมันไม่ทานของสุกดิบๆแล้วก็งดสูบบุหรี่ด้วยแล้วก็งดดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเท่านี้ก็คงจะช่วยป้องกันมะเร็งได้
อืม อืม
เยอะละนะคะ
ค่ะค่ะแล้วก็ที่สำคัญอย่าทานซ้ำๆซ้ำๆกันทุกวันทุกวัน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนิ่ว <laughs> เดี๋ยวจะเป็นโรงงานผลิตนิ่วถ้าถ้าผลิตนิ่วออกมาได้เป็นทองเป็นเพชรนี่ก็ไม่ว่าค่ะ
<laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็ได้รับความรู้จากคุณหมอหนุ่ยไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะในช่วงนี้
ค่ะ
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจะกลับมาใหม่ในพุธหน้าบ่ายสามโมงเหมือนเดิมวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณหมอขา
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเราจะไปฟังข่าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมา แปดสิบเก้าจุดห้า Sweet เอฟ เอ็ม ฟังเพลงกันต่อนะคะ
Sweet Clinic เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข